สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR วันนี้นะฮะบริษัท OCR นะฮะจะมาทำการส่งมอบรถดัมทรัค XCMG นะฮะขนาด 50 ตันนะฮะที่โรงโม่หินภาคเหนือ 50 ตันที่เรียกกันนะฮะก็เป็นน้ำหนัก payload นะฮะเฉพาะเนื้อวัสดุนะฮะ น้ำหนักรถเปล่าก็ประมาณ 30 ตัน น้ำหนัก payload เฉพาะเนื้อหิน 50 ตันนะครับรวมรถรวมหินก็ตกประมาณ 80 ตันนิดๆนะฮะ ขนาดยาง 1,400 ขอบ 25 นะฮะเป็นรถพวงมาลัยขับขวา OCR เป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ลงจากเทรลเลอร์เรียบร้อยนะฮะทางทีมช่างบริการ OCR นะฮะ ก็เดี๋ยวจะนำไป ฝึกสอนการใช้งานให้กับพนักงานขับของโรงโม่ลูกค้านะครับ มาดูช่วงล่างนะฮะแหนบท้ายขนาดใหญ่ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นเหล็ก กันดินนะฮะกันดินติดล้อนะครับ ขนาดยางล้อนะครับก็ 1,400 ขอบ 25 นะครับ ขนาดกระบะนะฮะมีฝาท้ายปิดนะฮะปริมาตรกระบะก็อยู่ประมาณ 29 คิวนะฮะ ตอนนี้ก็นำรถขึ้นมาที่เหมืองเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ตักหินนะฮะเที่ยวแรกกันนะครับ รถขุดที่ใช้ตักนะฮะก็เป็นฮิตาชินะครับ ZX 350นะฮะ ขนาด35 ตันนะฮะ ตักแรกไปเรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นตักที่2นะฮะ ดูจากบุ้งกี่แล้วนะฮะก็ประมาณ 1.8 ถึง 2 คิวนะไม่เกิน 2 คิวครับ ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจรถดัมทรัค XCMG นะฮะรถดัมทรัคที่ใช้ในเหมืองนะครับ OCR นำเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่ขนาด 40 50 60 แล้วก็ 70 ตันนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจรถ truck XCMG นะครับติดต่อผมรังสรรค์ฝ่ายขายบริษัท OCR นะฮะ เบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะฮะ0646974265 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ